ครับสวัสดีครับทุกท่านครับ ก็พบกันอีกครั้งนะครับ การใช้แอปพลิเคชันเพื่อสนับสนุน การเรียนรู้การเรียนการสอน การเตรียมตัวสอบนะครับ การผลิตสื่อ ในโรงเรียนครับ วันนี้ พบกับแอปพลิเคชัน EdrawMind เช่นเคยนะครับ ก็จะค่อยๆ ขยับไปยังแอปพลิเคชันอื่นๆต่อไป ตอนนี้เราเรียน EdrawMind เราลองมาดูว่านักเรียนม 4 5 6 ครับ ที่จะเตรียมตัวสอบหรือเรียนหนังสือหรือครูนะครับครูบาอาจารย์ที่จะต้องเตรียม วิชาที่เป็นหัวข้อกฎหมายนะครับภายใต้วิชาสังคมเนี่ยนะครับ หัวข้อกฎหมายนี่คือ สิ่งที่นักเรียนจะต้องได้เรียนรู้ทั้งหมดครับ มีกี่หัวข้อใหญ่ พอ ฟังคลิปผมจะเห็นลีลาการใช้งานผมประมาณนี้นะครับ มีกี่พอพูดคำว่ามีกี่เราไม่ต้องนับแล้วครับ เราให้มันนับให้ด้วยการคลิกตัวหัวข้อหลักนะครับ Central Topic แล้วก็เพิ่ม all number all level ตัวนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถจะเปลี่ยนได้ให้เป็นแบบกลมๆก็ได้นะครับ เขานับให้เรียบร้อยมี 9 นั้นการใส่ numbering เองถ้าจำนวน main topic มีมากๆ เราไม่ต้องไปเสียเวลานั่งนับอาจจะพลาดได้ ไม่ต้องมา 1 2 3 4 ครับ การใส่หัวข้ออัตโนมัติแบบนี้นะครับ เรียกว่า numbering ครับ ก็บอกว่ามี 9 หัวข้อที่นักศึกษาจะต้องเตรียมสอบ นักเรียนจะต้องเตรียมตัวสอบ หรือครูจะต้องสอนให้ครบ ครับ ซึ่งในแต่ละ หัวข้อนั้นก็จะมีหัวข้อย่อยๆ ทีนี้แผนที่มันดูจะ ขยายออกไปมากเกินไปนะครับ เราจะฝึกการตัดคำกันครับ เรียนรู้สาระด้วยนะครับ การ apply ด้วย แล้วก็เทคนิคแอปด้วยนะครับ แบบนี้มันยาวไป แล้วก็กฎหมายเกี่ยวกับ ผมจะตัดที่คำว่าครอบครัวลงไปบรรทัดถัดไปครับ ก็คลิกตรงนี้นะครับ คลิกณจุดที่จะตัดกดแป้นพิมพ์ Shift ค้างไว้แล้วตามด้วย Enter ครับ แล้วก็คลิกข้างนอก Enter เสร็จให้คลิกต่อ คลิก ปล่อยเมาส์ทั้งสองมือนะครับ แล้วก็คลิกหนึ่งครั้งข้างนอก มันจะเริ่มมีเห็นสมดุล และแพ่งและพาณิชย์ผมก็ตัดตรงละ ครับ ชีวิตประจำวันอันนี้ ชีวิตประจำวันอันนี้ตัดได้ ครับ อันอื่นจะตัดก็ได้นะครับ เช่นความหมาย <coughs> ความหมายของกฎหมายตัวนี้ถ้าอยากแบบสั้นก็ตัดได้ กฎหมายภาษีอากรก็ตัดได้ ถ้าคิดว่ามันจะยาว หมายถึงแผนที่มันจะ <coughs> กินพื้นที่ไปนะครับ กฎหมายยาเสพติดก็ตัดลงได้ ครับ ส่วนตัวนี้ตอนนี้ก็น่าสนใจจะตัดไหมนะครับ <coughs> ตัวนี้เนื่องจากมันเป็น รายละเอียดแรก มันอาจจะทำให้มุมนี้ เยอะไป โยไปด้านขวามือเกินไป ถ้าจะตัดก็ความเป็นมาของ กฎหมายไทย จนถึงปัจจุบันก็ดูแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นแล้วแต่ละคนละศิลปะครับ ผมก็เริ่มสร้างสมดุลให้แผนที่ หลังจากนั้น ก็ค่อยๆลงรายละเอียดครับ อาจจะ เริ่มทำจากที่ง่ายก่อนนะครับ อย่างเช่นถ้าเป็นกฎหมายมรดก ครับ ก็กดแท็บครับ กดคำสั่งแท็บ คลิกเมาส์ที่นี่ก่อนนะครับ แล้วกดแท็บจะได้รูปขึ้นมา หัวข้อ 7.1 ที่ จะต้องได้เรียนรู้และเตรียมสอบหรือสอนก็คือพินัยกรรม ครับ เราก็จะเริ่มใส่รายละเอียดแบบนี้ครับ พินัยกรรมมีกี่ประเภทแบบไหนก็แตกต่อด้วยการกดแท็บ ปึ๊กปึ๊กปึ๊ก เข้าไป ผมใช้คำว่าปึ๊กปึ๊กปึ๊กเพื่อ ให้เห็นอารมณ์การกด enter นะครับ อันนี้ตัดออกก่อน วิธีลากคล่อมแบบนี้ ลากเมาส์ กดเมาส์ แล้วก็กด delete ครับ ปุ่มลบ มันจะไปทั้งหมดนะครับ นี่คือตัวอย่าง หรือความเป็นมาของกฎหมายเองนะครับ ก็กดแท็บ สมัยแรกสุดก็คือตั้งแต่สมัย ครับสมัยสุโขทัยที่เป็นจุดเริ่มต้นให้ได้ศึกษานะครับ สมัยอยุธยา ก็จะเป็นประโยชน์กับ คุณครูนะครับที่สอนมัธยมปลาย จะได้เป็นกรอบเตรียม ตัวในการที่จะประเมินนักเรียนนะครับว่า นักเรียนทั้งโรงเรียน ในวิชากฎหมาย สื่อใดสิ่งใดหรือหัวข้อใดที่จะมีเทคนิคอะไรให้นักศึกษาได้จำได้นะครับ ถ้าเป็นวิชาแบบนี้เป็นเรื่องความจำครับนอกจากเข้าใจแล้วการตีความแล้วก็เป็นเรื่องความจำด้วยนะครับ เพราะบางอย่างต้องจำเลยตรงๆนะครับก็ Mind Map จะช่วยได้นะครับ หลังการเปลี่ยนแปลงปัจจุบันคือหลังการเปลี่ยนแปลงขึ้นบรรทัดใหม่นะครับการปกครองเห็นไหมครับ เพราะว่าเราทำแผนที่ให้มันไม่ยาวไปสั้นไปให้มันเหมือนมีความสวยงามนะครับบางที ถ้าการปกครองไม่ลงมามันจะยาวมาถึงนี้ความสวยความสมดุลจะลดลงไป ก็ตัวนี้เรียน4หัวข้อนะครับ ในส่วนของความหมายกฎหมายก็เรียนอีก4หัวข้ออันนี้ตัวอย่างให้ดูว่าเวลาทำสื่อผมก็ทำประมาณนี้นะครับ ก็จะทำกด enter แล้วก็สังเกตเขาจะใส่หัวข้ออัตโนมัติให้เองครับเพราะว่าเราใช้คำสั่ง numbering ที่สำคัญเราใส่ ทุกเลเวลนะครับมันก็เลยลงมาได้เยอะนะครับ แล้วก็กฎหมายเองก็ต้องมีประเภท ของกฎหมายนะครับ ลำดับของกฎหมาย กฎหมายใหญ่สุดของประเทศคือรัฐธรรมนูญนะครับ หรือระบบศาลของไทยนะครับว่ามีศาลอะไรบ้าง ด้วยวิธีคิด แบบนี้นะครับ วิธีคิดหมายถึงวิธีใช้แผนที่แบบนี้ จะทำให้การเตรียมตัวสอบเป็นระบบครับ ไม่ได้อ่านไปมั่วจัดหมวดหมู่จากหลักการที่เรียกว่าใหญ่แยกย่อย แล้วก็โยงอย่างเช่น กฎหมายแพ่งพาณิชย์จะเป็นลักษณะกฎหมายประเภท มันจะโยงกลับมา มันจะโยงเกี่ยวข้องกันอยู่ตลอด หลักการ4ยอใหญ่แยกย่อยโยงจะช่วยให้ ตอนเตรียมตัวสอบเนี่ยอย่างเช่นความหมายกฎหมายเนี่ย นักเรียนก็สามารถที่จะ เลือกให้เป็นสีเหลืองกรณีความหมาย ส่วนประวัติความเป็นมานักเรียนอาจจะเลือกให้เป็นสีเทา เทคนิคที่โทนี่บูซาน ท่านอาจารย์โทนี่บูซานคือ ต้นฉบับ ผู้ที่ คิดเครื่องมือนะครับ Mind Map ตัวนี้แล้วก็จดทะเบียน Mind Map ทั่วโลกเนี่ยนะครับ เวลาจะฝึกอบรมเรื่อง Mind Map ก็ยังต้องมีลิขสิทธิ์ ตรงนี้อยู่ก็คืออาจารย์โทนี่บูซานก็บอกว่า สีจะช่วยเราจำ ครับเวลาเข้าห้องสอบเราจำได้ว่าสีเทา อะไรประมาณนี้นะครับ หรือความหมายกฎหมาย ระบบศาลไทยเราอาจจะเลือกที่จะ เป็นซีรีส์สีเหลืองที่เข้มขึ้นเห็นไหมครับเราก็ติ๊กคลิกที่นี่แล้วก็ปรับตรงคำว่าเชฟได้ ก็เป็น วิธีแนะนำไปด้วยใช้ไปด้วย ทีนี้ระหว่างทำแผนที่ความคิด เราอาจจะไล่ทำตามเข็มนาฬิกาเป็น clockwise แบบนี้ก็ได้ครับ หรือสลับไปมาเพราะเราอยากจะ สร้างความสวยงามของแผนที่ครับ อย่างเช่นเรื่องยาเสพติดนะครับ ผมก็มาที่เรื่องยาเสพติดก็จะมี การแบ่ง ประเภทของยาเสพติด ทีนี้เวลาคีย์ซูมเข้านิดหนึ่งครับ ซูมเข้ามา อาจจะใช้เมาส์ซูมหรือซูมที่ฝั่งนี้นะครับ การซูมอยู่ขวาล่างครับจะเป็นเปอร์เซ็นต์ในการซูมครับ กด Enter เพื่อไปหัวข้อที่2นะครับ ก็คือโทษของยาเสพติด ครับเราก็ใส่แบบนี้ได้ กฎหมายอาญาล่ะ มีอะไรน่าสนใจนะครับ เราก็มาเริ่มทำกฎหมายอาญากดแท็บ อ่านไปทีละข้อก็ได้ครับ แต่ว่าเราสลับซ้ายขวาบ้างเพราะมันคืองานศิลปะทางด้านแผนที่เพื่อให้เราจำ เราจะคุ้นเคย พอจบการคลิปนี้ผม อาจจะไม่ได้สอบม.4 5 6 อีกแล้วนะครับ <laughs> เลยอายุมาแล้ว แต่ผมก็พอจะจำได้ว่าแม้จะจำทั้ง 9 ไม่ได้แต่ผมพอจะเดาได้ว่ามีกี่ประเด็นใหญ่ๆนะครับเพราะเราอยู่กับมันจริงๆจังๆทีละข้อทีละนิดทีละนิดแต่การได้แผนที่ไปเลยมาแล้วอ่านเราจะไม่จำเท่าเราทำเองนี่คือหลักการฉะนั้นถ้านักเรียนทุกคนได้มีโอกาสทำตั้งแต่ม.4 ก่อนม.3 จะขึ้นม.4 ก็นั่งทำก่อนเอาหนังสือมาแล้วนั่งทำอาจจะยังไม่เข้าใจ แต่การได้ทำด้วยตัวเองนะครับ มันจะทำให้เราเห็นภาพครับ โทษทางกฎหมาย โทษทางกฎหมายอาญานะครับ ความผิดและ การกระทำ ทางอาญา นะครับเราจะเริ่ม ได้เรียนรู้คำแปลกๆแล้วหมายถึงว่าเราอาจจะยังไม่เคยเรียนสมมตินะครับ การกระทำ ผิดอื่นๆ ที่ถือว่า ผิด กฎหมายอาญาอันนี้เรากำลังคุยเรื่องของ นักเรียนม.4 5 6 นะครับ ท่านที่รู้กฎหมายมากๆก็ให้เข้าใจว่าน้องๆเขากำลังเตรียมตัวสอบครูกำลังพยายามสอนให้นักเรียนสนใจ นอกจากเข้าใจแล้วนะครับครูจะทำอย่างไรให้นักเรียนทุกวันนี้มาสนใจวิชาอาจจะย้อนนอกเหนือจินตนาการของเขานะครับ แต่จริงๆแล้วสิ่งที่เรียนนี้นะครับ การกระทำผิด การกระทำผิด ที่ได้รับ การลดหย่อน สมัยผมเรียนไม่ได้จริงจังขนาดนี้หมายถึงว่าในยุคที่เรียนม.4 5 ไม่ได้ เรียนเลยนะครับ ในวิชากฎหมายเป็นประโยชน์อย่างยิ่งเพราะว่าเมื่อเขาเติบโตขึ้น ทุกคนก็ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายมีโอกาสถูกละเมิดมีโอกาสปกป้องสิทธิ์นะครับมีโอกาสใช้สิทธิ์ตามกฎหมายเพราะฉะนั้น ตรงนี้แหละครับสำคัญเลยครับ การมีวิชาแบบนี้นะครับ เช่นการหนีคดีนะครับอายุความ วันนี้ยกตัวอย่างเพราะเราได้ยินข่าวสื่อมวลชนบ่อยนะครับอายุความ ของ คดีทางกฎหมาย บางทีเราก็ได้ยินว่าถ้าเป็นคดีแบบนี้อายุความ20 ปีอะไรแบบนี้ครับ เห็นไหมครับเราจะได้ภาพนี้ออกมาทีนี้คำถาม หลายท่านที่ดูคลิปต่อเนื่องมาเอาแล้วเงาตรงนี้ทำยังไงนะครับที่เป็นเงาตรงนี้ตรงเงาตรงนี้ทำแบบนี้นะครับ คลิกที่หัวข้อที่ต้องการใส่เงาตรงเงาจะอยู่ที่ shape ครับมุมนี้นะครับเราก็เลือกเงาที่เป็น shadow ที่อยู่ข้างล่างนะครับ คำว่า more option ก็คือเราสามารถเพิ่มขนาดเพิ่มความเข้ม ของเงาได้นั่นเองครับ ครับจะเป็นเงาดำอย่างแบบนี้ผมเลือกที่เป็นเงาสีเทา ครับก็จะเป็นเทาๆแบบนี้ ครับ นี่คือตัวอย่างการประยุกต์ใช้ในหัวข้อกฎหมายนะครับอย่างเรื่องภาษีอากรเองก็ นักศึกษาก็สามารถที่จะลงรายละเอียดได้นะครับ ประเภทของภาษีเงินได้ก็จะมีข้อเดียวก็คือ ประเภทของภาษี เงินได้ วิชานี้ผมว่าเป็นวิชาชีวิตครับวิชานี้เลยนะครับ สองวิชาที่ควรจะได้เรียนแต่ว่ามีอีกวิชาหนึ่งที่ยังไม่ถูกบรรจุให้เรียนเพื่อสอบ นะครับเลยทำให้ไม่ถูกการอ่านผ่านตาคือวิชาการวางแผนการเงินหรือวิชา Financial Quotient ชาวทางด้านการเงินการคลังครับเพราะว่าเราเรียนจบเราก็ทำงานหารายได้สุดท้ายก็มีกฎหมายมาเก็บภาษีเห็นไหมครับภาษีรายเงินได้หลายคนก็ถูกภาษีย้อนหลังหรือการเสียภาษีอะไรต่างๆ ครับแล้วก็พอ มีชีวิตไปสักระยะหนึ่งทุกท่านก็มีครอบครัว บางท่านก็มีเรื่องฟ้องร้องต่างๆ ก็มีเรื่องของการบางทีบางคน มั่นหมายสินสอดต่างๆนะครับหรือการสมรสมีสินสมรสต่างๆนะครับ ก็จะอยู่ในหมวดครอบครัว ใครที่ ทำการค้านะครับจะไปเปิดร้านก็มีเรื่องของสัญญา เช่าทรัพย์สินนะครับสัญญาเช่าทรัพย์ครับมีเรื่องของ สัญญาเช่าซื้อ ครับมีเรื่องของการค้ำประกันเนี่ยหลายคน ไม่ได้ ศึกษารายละเอียดเยอะนะครับก็ไปค้ำประกันกัน งานที่ทำทุกวันก็ต้องหารายได้ไปจ่ายเงินที่เขาหนี เราไปค้ำเขานะครับ การกู้ยืมเงินเหมือนกันครับสัญญากู้เงินต้องร่างอย่างไรต้องใช้แบบฟอร์มต้องแบบไหนนะครับ สัญญาการกู้ยืมนะครับ ดอกเบี้ยเป็นยังไงนะครับหรือการจำนำ เรื่องกฎหมายแพ่งพาณิชย์นะครับ การจำนองนำและนองมันต่างกันตรงไหนก็จะได้เรียนรู้เพื่อไปใช้กับชีวิตจริงครับ พอเราคีย์ไปเรื่อยๆแบบนี้เราก็จะเริ่มเห็น ข้อมูลต่างๆเยอะขึ้นนะครับ ถ้าเป็นชีวิตประจำวันนะครับการไปแจ้งเกิดจำเป็นไหมต้องแจ้งกี่วันจะเกี่ยวข้องกับวันนะครับ การตั้งชื่อคนนะครับการตั้งชื่อ มี ทุกวันนี้มีการตั้งชื่อแบบหลากหลายแปลกๆใหม่ๆคำว่าแปลกหมายถึงแปลกจากทั่วไปที่เคยเห็น แต่มันก็มีข้อห้ามนะครับว่าชื่อแบบไหนห้ามตั้งครับหรือไม่ห้ามหรืออะไรก็ เรียนรู้จากนี้ครับ มีบ้านการ แจ้ง ย้ายเข้าครับย้ายบ้านนะครับแจ้งย้ายเข้า และ ย้ายออก ครับ ผมทำงานใหม่ๆผมก็ไป แจ้งเข้านะครับแจ้งเข้าไปอยู่ ที่หน่วยงานที่ผมทำงานโรงพยาบาลนะครับบ้านพักของโรงพยาบาลนะครับ หรือมีผู้เสียชีวิต ก็จะมีการแจ้งตาย ครับ Identification card นะครับ ID card นะครับ บัตรประชาชนครับ Citizen เราเป็นประชากรของใครนะครับ ครับ หรือที่เราเกี่ยวข้องโดยตรงที่กำลังเป็นกระแสเลย กฎหมายเลือกตั้ง ครับมีเลือกสวมีเลือกต่างๆ <coughs> การไปใช้สิทธิ์ไม่ใช้สิทธิ์นะครับ พอทำจนครบแผนที่แบบนี้เสร็จเรียบร้อยเราก็ มีกรอบนะครับในการเรียนวิชากฎหมาย เราก็ค่อยไปลงรายละเอียดในแต่ละหัวข้อต่อไป ครับ เราก็ปริ้นตัวนี้ครับไปติดไว้ข้างฝา หรือถ้าเป็นคุณครูนะครับครูก็ แจกนักเรียนครับ แจกนักเรียนเพื่อเป็นกรอบในการเรียนม.4 5 6 ว่านี่คือวิชาที่จะเรียนทั้งหมด ก็เป็นตัวอย่าง ให้ไอเดียเพิ่มนิดนึงครับในส่วนของแผนที่ตรงนี้เนื่องจากยังไม่มีการเซฟ จะมีจุดแบบนี้ดำๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ยังไม่มีชื่อแต่ถ้าเราเซฟไฟล์เมื่อไหร่ ชื่อจะเป็นหัวข้อตรงกลางกฎหมายม.4 5 6 จะมาอยู่ตรงนี้แทนแล้วตรงนี้จะหายไป ครับลองดูครับ เราทำการ save as นะครับผมเซฟไว้ที่หัวข้อภาวะผู้นำ โอเคผมตั้งขึ้นมาใหม่นะครับ เป็น exam 456ครับ ผมเซฟไปที่ exam 456 เห็นไหมครับกฎหมาย 456 จะขึ้นมาตรงนี้ทันที แล้วก็ <coughs> ในการลงรายละเอียดครับ เราไม่ควรจะเปิดไฟล์ใหม่ไปเรื่อยๆเพราะคือวิชากฎหมาย ครับ คุณครูที่สอนกฎหมายก็ควรจะเพิ่มตรงนี้ครับ และจะเห็นว่ามีคำว่า page 1 <coughs> โทษครับ page 1 แปลว่าเราเพิ่ม page ได้ครับ ตรงนี้นะครับ คือการสร้าง new page ก็คือในวิชาเดียวกันนี้ หน้าแรกจะเป็น หัวข้อรวม หน้าถัดไปจะเริ่มเข้าสู่ความหมายของกฎหมาย สมมตินะครับ ความหมายของกฎหมาย หน้าที่ 2 ครับ <coughs> ท่านก็ copy ตรงนี้ วิธีการก็คือปุ๊บ Ctrl C copy นะครับ แล้วก็มาที่หน้าที่ 2 มาที่ตรงกลาง แล้วก็กด Ctrl V Do you need to replace the main idea <coughs> ให้ท่านตอบ yes ครับ จะเป็นการเอากฎหมาย มาเปิดหน้าที่ 2 หน้าที่ 1 คือ ภาพนี้ ส่วนหน้าที่ 2 คือหัวข้อถัดไป ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนครบทุก อย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นกฎหมายอาญา ครอบครัวมรดก แพ่งพาณิชย์ ได้ไฟล์ชุดนี้เรียกว่า เป็นชุดไฟล์สำหรับวิชากฎหมายม.456 ครับ ใช้งานประมาณนี้สำหรับท่านที่จะประยุกต์ใช้ ในการเตรียมตัวสอบนะครับ นักเรียนเตรียมตัวสอบหรือคุณครูที่จะใช้เป็นกรอบในการสอน ก็จะได้เวลาดูภาพนะครับ ก็มาเก็งโทษนะเก็งข้อสอบร่วมกันกับนักเรียน ว่าปีนี้เท่าที่ดูทั้งหมดนี้ เช่นลักษณะกฎหมายออกไม่ออก ประเภทกฎหมายจะออกไม่ออก คงออกทั้งหมดไม่ได้นะครับ เพราะมันมีหลายวิชา แต่ถ้าเป็นวิชานี้ ปีที่แล้วมันมักจะออกกฎหมายมรดก เรื่องพินัยกรรมเรื่องอะไร จะได้มาเก็งกัน ด้วยเทคนิคนี้ ท่านสามารถที่จะติวตัวเองได้ ผมพยายามทำสื่อลักษณะนี้ออกมาเพื่อ บอกนักเรียนทุกคนว่าถ้าเราไม่สะดวกเรื่องทุนทรัพย์ หรือเราเองไม่สนุกกับการต้องไปติวหลังเลิกเรียน อยากจะติวตัวเองที่บ้าน เพราะบรรยากาศที่บ้านเรา พร้อมที่จะเป็นศูนย์บัญชาการการเตรียมสอบ ใช้เครื่องมือพวกนี้ครับ <coughs> ประหยัดเงิน เอาเงินไปซื้ออุปกรณ์มา สร้างความสนุกให้ชีวิต <laughs> ยกตัวอย่างนะครับ <coughs> ก็สามารถทำได้ผ่าน การใช้แผนที่ เวลาไปสอบ <coughs> ขออภัยครับ เวลาไปสอบใส่สีสันนิดหนึ่งนะครับ เช่นกฎหมายครอบครัวเป็นเรื่องของ สีนี้ แต่งสีนิดหนึ่งนั่นเองครับ หรือถ้าจะแต่งอัตโนมัติเลยก็ไปที่มุมนี้แล้วก็สร้างสีแบบนี้ขึ้นมาเลยครับ เวลาไปสอบมันจะจำได้ครับ สีแดงๆเนี่ยแทนชีวิตประจำวันเลย เพราะมันมีอารมณ์ความรู้สึกในทุกๆวันสีแดง เราจะจำได้ง่ายขึ้นเมื่อมันเป็นสีสันแบบนี้ ถ้ามีการเก็งข้อสอบว่าชีวิตประจำวันน่าจะเป็นกฎหมายที่ หรือกฎหมายแพ่งพาณิชย์น่าจะออกข้อสอบ ก็ใส่ boundary คุมไว้ ตรงนี้น่าออกข้อสอบ ตรงนี้ ชีวิตประจำวันนี้สิ่งที่น่าจะเป็นประเด็นใส่ summary เข้าไป ตรงนี้ ครับ ก็หวังว่า คลิปนี้นะครับจะเป็นแรงบันดาลใจให้นำไปใช้กับวิชาต่างๆผมจะทำแผนที่แบบนี้ในวิชาอื่นๆเพื่อพูดคุยต่อไปกับทุกท่านนะครับ เพื่อ หลายท่านมีลูกจะสอบหรือมีน้องมีลูกมีหลานก็จะได้ เรียน Mind Map ไปด้วยกันครับแผนที่ความคิด EdrawMind ไปด้วยกันแล้วก็ช่วยคนรุ่นใหม่ให้ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ทุกคนที่จะมีเงินไปเรียนพิเศษ แต่เครื่องมือแบบนี้เป็นเครื่องมือของทุกคนที่จะเข้าถึงองค์ความรู้ ที่ตัวเองต้องเตรียมสอบ ครับ ทำด้วยมือตัวเองแบบนี้จะทำให้เราจำเพราะสมองมีการเคลื่อนไหว เขาเรียกว่าเป็น neuro musculo นะครับสมองและกล้ามเนื้อนะครับ เกิดไซโคก็คือตาความคิดความจินตนาการตามกันไปด้วย พบกันเรื่อยๆนะครับ <coughs> กับการใช้แผนที่ความคิด EdrawMind เพื่อการสร้างสรรค์การเรียนการทำงานและชีวิต ฝากกด subscribe ด้วยนะครับติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับขอบคุณครับ